สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอ recap มามีแอฟทักษอรหน่อยนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็ครบรอบ 50 วันที่คุณตาอนุสรณ์นะคะ ได้จากมามีแอฟทักษอรแล้วก็ครอบครัวไปแล้ว วันนี้มามีแอฟทักษอรพร้อมด้วยแม่หมีแล้วก็น้องปีใหม่รวมถึงญาติๆนะคะ ก็ไปทำบุญครบรอบ 50 วันให้กับคุณพ่ออนุสรณ์หรือว่าคุณตา อนุสรณ์ของน้องปีใหม่นะคะทุกคน สำหรับความเคลื่อนไหวของหมอมีแอฟทักษอร วันนี้ หมอมีมีถ่ายละครนะคะ คดีรักร้าง เหมือนว่าตอนนี้คดีรักร้างเนี่ยกำลังเร่งถ่ายทำมากเลย เป็นคิวที่ 24 23 24 นะคะ ซึ่ง คิวนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดวสันต์บุรีนะคะ ซึ่งจังหวัดวสันต์บุรีเนี่ย เป็นจังหวัดที่สมมุติขึ้นนะคะ ถ้า บ้านพักของผู้ว่าราชการจังหวัดวสันต์บุรีเนี่ยคุ้นมาก ก็ถ้าเพื่อนๆที่ดูละครใต้หล้าของพี่สันนะคะ ก็จะจำได้บ้านหลังนี้เป็น location ที่ใช้ถ่ายนะคะ เป็นบ้านที่ใช้ถ่ายใต้หล้าที่เป็นบ้านของใต้หล้าหรือว่าต่อธนภพนั่นเองนะคะ ทุกคนซึ่งพี่สันก็โพสต์ใน IG นะคะ บอกว่าคดีรักร้างคิวที่ 24 เนี่ย ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของปัญหา แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นจุดเดียวกันไหม และมองจากใครปลออากาศดีมากเหมาะแก่การออกกองเป็นที่สุด ก็ รู้สึกว่า ละครเรื่องนี้ถ่ายทำเหมือนเมียทักษรเทคิวให้แบบ ทั้งอาทิตย์เลยนะทุกคน เหมือนว่าคดีรักร้างเนี่ยเร่งถ่ายเพื่อที่จะให้ on air ทันต้นปีหน้าแอดคิดว่าอย่างนั้นนะคะทุกคน ต่อจากนั้นนะคะทุกคนขอย้อนกลับไปสักประมาณเมื่อวานประมาณวันที่ 17 นะคะมันมีแอฟทักษอรก็พาน้องปีใหม่นะคะ ไปอวยพรวันเกิด คุณปู่ไพวงษ์พร้อมครอบครัวนะคะ รวมทั้งคุณสงกรานต์อยู่ในเฟรมกันหมด แล้วก็น้องมิ้นท์ชาลิดา อาภูผานะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่าพ่อสงกรานต์ก็แซวนะคะ บอกว่าอุ้มไม่ไหวแล้วโตเร็วกว่าถั่วงอกอีก หมายถึงน้องปีใหม่นะคะ ทุกคนไปดูกันค่ะว่า ครอบครัวเนี่ยอวยพรวันเกิดคุณปู่ยังไง
Happy birthday to you. Thank you.
น้ำผาจะร้องไห้เหรอ น้ำผาถ้าน้ำผาร้องไห้น้ำผาจะร้องไห้ใช่ไหมเนี่ย
น้องปีใหม่ร้องเพลงฝรั่งด้วยนะทุกคนเก่งมาก
น้ำผาตาแดงจะร้องไห้เลยอะ น่าเขาร้องไห้แล้วเนี่ยพี่ปี เขาร้องไห้แล้วเนี่ย
โอ้โห
แต่คำว่าร้อง
โคโม่ก็แซวพี่ปีใหญ่เลยนะคะ
คนเนี้ยเขาจะร้องไห้แล้วเนี่ยนะคะร้องสิ เนี่ยน้องมีทุกคนเนี่ยเขาจะร้องไห้แล้วให้ดูในกล้องเลยสิ
<laughs>
นะคะร้องไห้สิ
ถือเป็นโมเมนต์ของครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะทุกคน ต้องบอกว่า ตั้งแต่งานคุณตามาเนาะเราก็จะได้เห็นโมเมนต์นะคะ คุณสงกรานต์เข้าไปช่วยหม่ามี้แอฟทักษอรแล้วก็ครอบครัวนะไปทุกวัน แล้วก็จะเห็นโมเมนต์น้องปีใหม่เล่นกับคุณพ่อแอดเชื่อว่าหลายๆคนเห็นโมเมนต์นี้แล้วก็ดีใจแทนน้องปีใหม่เนาะเวลาที่พ่อแม่ลูกเนาะทุกคนไม่ว่าจะเลิกลากันไปแล้ว แต่ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ มีโมเมนต์ที่ครอบครัวมาอยู่ด้วยกันแอดว่ามันเป็นอะไรที่ มีความสุขมันเป็นอะไรที่ touch ใจจริงๆนะคะ โอเคทุกคน recap หม่ามี้แอฟทักษอรช่วงนี้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณปู่ไพวงษ์นะคะ เป็นวันเกิดย้อนหลังนะคะ วันเกิดของคุณปู่ก็เลยมาแล้วนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย